ทีนี้ก็ ต้องขึ้นอยู่กับความสามารถของทนายนะครับผมก็ต้องรอดูทนายตั้มว่าท่านจะทำอะไรก่อน
อืม
ครับ
อืมคือพรุ่งนี้จะเป็นการวางแผนคุยกัน
ครับก็ต้องคุยรายละเอียดเพราะว่าทนายตั้มอยากจะ ถามรายละเอียดต่างๆก่อน
อืม ลุงมีพยานสำคัญหรือมีหมัดเด็ดหรือมีสิ่งสำคัญที่อยากบอกทนายตั้มที่ยังไม่เคยบอกที่อื่นเลยมีไหมคะ
ไม่มีครับ
อืม
พยานหมัดเด็ด ไม่มีครับ
ความเคลือบแคลงใจในคดีนี้มันเหมือนทุกอย่างตอนนี้มัน พุ่งเป้ามาที่ลุงคนเดียวลุงเคยคิดไหมว่าทำไมไม่มองไปที่คนอื่นบ้างทั้งทั้งที่
ครับ
ในหมู่บ้านเนี้ยก็มีทั้งไปเข้าเครื่องจับเท็จมีทั้งสอบปากคำทำไมมันพุ่งเป้ามาที่ลุง
ไม่รู้เหมือนกันครับ ผมตอบแทนเจ้าหน้าที่ไม่ได้
อยากให้มีการสอบปากคำในพยานหรือกลุ่มบุคคลของที่เห็นเราที่สามารถค้านกับสิ่งที่เจ้าหน้าที่หรือคนอื่นให้ข้อมูลได้
ผมว่ามัน ไม่มีทางนะ ถ่าย ผมว่าชาวบ้านคงจำไม่ได้
อืม
พูดไปมันก็เหมือนกับ พูดกลับไปกลับมา
อืม
มันไม่ชัดเจนนะผมว่า
ค่ะผ่านมาเจ็ดแปดเดือนเกือบปีแล้วลุงพล ลุงพลมองว่าตำรวจถ้ามีหลักฐานมีอะไรจริงทำไมไม่ไม่จับเลยหรือยังไงฮะตำรวจรออะไรอยู่
ก็ไม่รู้เหมือนกันครับ ตอบ ตอบแทนไม่ได้จริง ไม่รู้มันคืออะไรผมก็ยังงงอยู่
จุดสุดท้ายลุงว่าเขาจะจับได้ไหม
นี่ก็ตอบไม่ได้ครับ ครับ
ทุกวันนี้ยังอึดอัดใจหรือ
ไม่เคยอึดอัดใจเลยครับ เพราะว่าที่ผ่านมาเราก็ให้ความร่วมมือกับเจ้าหน้าที่มาโดยมาโดยตลอด
อยากถามตำรวจไหมทำไมเจ็ดแปดเดือนรออยู่แล้วเพิ่งมาตรงช่วงนี้
มันเป็นกระแสมั้งครับเป็นกระแส กระแสสร้างนี่มั้ง นะ
อืม ค่ะทีนี้ก่อนหน้านี้ทนายตั้มให้สัมภาษณ์ว่า ลักษณะการเดินขึ้นภูหรือจุดที่พบศพน้องเนี่ยอาจจะเป็นไปได้ที่น้องอาจจะเดินไปเองซึ่งลุงเคยให้ข้อมูลว่า น้องอาจจะตายเองตรงนั้นก็ได้
ใช่
มันดูขัดแย้งกัน
ก็ ก็ต้องให้ทนายตั้มให้ข้อมูลก่อน ท่านจะตอบเอง
ที่ผ่านมาหมอที่เข้ามาพิสูจน์ก็เคยบอกว่าไปไปเองได้แต่จนสุดท้ายคือไปเองไม่ได้
ก็ หมอสัตวแพทย์สองท่านก็มาดูพื้นที่แล้วนะครับ แต่ผมไม่ได้ไปด้วยตอนที่คุณหมอมาครับ
โดยโดยส่วนตัวลุงยืนยันว่าน้องไปเองไม่ได้
โอ้ยสูงขนาดนั้นไปไม่ได้ครับ
อืม
ครับ
มันมีอีกข่าวหนึ่งที่ว่าพยานอ้างว่าในกอไผ่ในอะไรในทุกอย่างลุงเคยมีข้อมูลพวกนี้ไหมคะเคยรู้ไหมคะ
ไม่เคยมีครับ
แล้ววันที่เขาตามหาได้ไปตรงกอไผ่ไหมคะชาวบ้าน
ไม่รู้ผมว่าชาวบ้านไปทั่วหมดเลย นะผมว่า เขาแทบจะพลิกใบไม้ทุกใบอะ ตรงไหนมันจุดทึบจุดอับอะไรก็ดูหมดเลยตามห้วยตามอะไรดูหมดแถวเนี้ยดูหมดเลย
อืม
ขนาดหนองตรงนั้นยังสูบน้ำดูเลย
อ๋ออ๋ออ๋อ
ครับถ้าย้อนดูข่าวรู้เลยเพราะว่า ทุกพื้นที่อ่ะ เขาลงหมดบ่อน้ำสระน้ำ ใครมีเขาสงสัยเขาลงหมด
ค่ะมันมีไทม์ไลน์มันมีช่วงเวลาที่บอกว่า น้องชมพู่เนี่ย หายไป หายไปนะน้องช่วงน้องชมพู่หายไปแล้ว
อืม
ใช้เวลาไม่นานป้าแตนและชาวบ้านทุกคนออกตามหาทำไมแค่ช่วงเวลาแค่ไม่ถึงครึ่งชั่วโมงหายไปแล้วแบบหาไม่เจอเลย
อันนี้เราก็ไม่รู้นะว่ามันเกิดอะไรขึ้น เพราะว่าผมก็ ย้ำมาเสมอว่าคนที่จะตอบคำถามนี้ได้ดีที่สุดน่าจะเป็นครอบครัวน้องชมพู่
อืม
ซึ่งหนึ่งในนั้นก็น่าจะเป็นน้องสดิ้ง
อืม
เพราะว่าพ่อแม่เขาบอกว่าเขาให้น้องอยู่กับสดิ้ง
อืมเพราะว่าถามเคยถามชาวบ้านว่าปกติถ้าใครหายอย่างเงี้ยไม่ครึ่งชั่วโมงเด็กเด็กตัวเล็กๆก็น่าจะวนเวียนอยู่แถวนั้นแต่กลับกลายเป็น
ครับ
ไม่เจอ
ก็ไม่รู้นะครับวันนั้นก็มีช่างเขาทำงานอยู่นะผมก็ไม่รู้เหมือนกัน
อืม
ตอบแทนไม่ได้ครับเพราะว่าผมไม่ได้อยู่ในพื้นที่ครับผมไปส่งพระอุบรัตน์
อืม อืม ทีนี้ในส่วนของทนายตั้มกลับมาค่ะเห็นบอกว่ามีกลุ่ม เอฟ ซี พากันเปิดบริจาคลงขันช่วย
อือฮึครับ
ค่าทนายจริงไหมคะคุณลุง
ไม่รู้เหมือนกันครับ อันนี้ไม่รู้ครับ
แต่ว่าคือทนายตั้มเนี่ยจะอยู่กับเรา สามสี่ วัน
ยังไม่รู้ครับผมยังไม่รู้ว่าทนายท่านจะอยู่กี่วัน
พรุ่งนี้เห็นบอกว่าต้องไปรับทราบข้อหาเรื่องไม้ เบื้องต้นคุยกับตำรวจว่ายังไงบ้างคะ
ก็เมื่อวานเจ้าที่มาตอนเย็น ไป ให้เซ็นรับหมายเรียกอยู่ที่วัด
ค่ะ
พรุ่งนี้เก้าโมงครับ
เก้าโมงก็จะไปพบ
ก็เห็นป้าแตนบอก ทนายตั้มโทรมาบอกให้เลื่อนไปวันอังคาร
อ๋อ
ครับทนายไปด้วยครับ
มีความมั่นใจในตัวทนายตั้มแค่ไหนคะ
โอ้ทนายตั้มท่านเก่งอยู่แล้วครับ ครับ
มีความกังวลใจไหมว่า คือก่อนหน้านี้ก็มีหลากหลายคนเนาะมาสนิทลุงมาช่วยลุงแล้วก็ไปทนายตั้มมารอบเนี้ยจะอยู่กับลุงนานช่วยลุงจริงจนจบหรือยังไงคะ
อืมครับ ครับ คนไหนสนิททนายคนไหนสนิทผม
ไม่รู้ไงก็เห็นเขามากันเยอะแยะ
ก็มีสองสามคนแล้วที่มาครับ
อ่า ลุง
ก็สำหรับเรื่องทนายเนี่ย มันก็เป็น เขาเขาเรียกความรู้ความสามารถของแต่ทนายแต่ละคนมันคงจะมีความแตกต่างกันบ้างครับ แต่ด้วยความที่ผมเคยให้ทนาย ท่านเป็น เรื่อง คดีหมิ่นให้ผมก็เลยเออผมก็อยากใช้บริการท่านอยู่
อืม อืมไม่เกี่ยวกับเรื่องว่าทนายตั้มกับคนคนนั้นเคยมีเรื่องกันมาก่อน
อือฮึ เขาเคยเป็นพี่น้องกันครับ ครับ
เขาน่าจะรู้กันใช่ไหม
ครับ
รู้ใจรู้พุงกัน
ก็ประมาณนั้นครับ
อืม
นะไก่เห็นตีนงูงูเห็นตีนไก่ครับ
ลุง ลุงยืนยันว่าลุงสู้ต่อไป
ก็ต้องสู้ครับเราไม่ได้ทำอะไรเราก็ไม่กลัวอยู่แล้วครับเราก็ต้องต่อสู้เพื่อความยุติธรรมครับ
ที่เขาบอกว่าหมายจับใกล้จะออกวันวาเลนไทน์
อืม หรือมันใกล้วันวาเลนไทน์
มันจะมาลงแถวนี้ไหมลุงบ้านเราไหมหรือมันลงบ้านอื่น
<laughs> ไม่รู้ครับตอบไม่ได้
หรือมันลงที่อื่น
ตอบไม่ได้ครับ ครับ
แต่ยืนยันว่าสู้ต่อไป
ก็ต้องสู้ครับสู้ไปเรื่อยๆท่านบอกว่าอายุความยี่สิบปีก็สู้ถึงยี่สิบปีนั่นแหละครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ครับครับ
ก็ งงแล้วไอ้ไอ้เพจอันนั้นมันเป็นใครอ่ะป้าแตนที่ไปลงเป็นของหอกเงินอ่ะ
อันนี้คือบรรยากาศวันนี้ครับทุกคนฝากขอบเป็นกำลังใจให้กับลุงพลและป้าแตนด้วยนะ
แก้วที่ป้าพันทิพย์
กับช่องมานาสตอรี่ขอบคุณมากครับ
เนี่ย เนี่ยมันเป็นอย่างเงี้ย
อืม
มันต้องเป็นคนใกล้ๆนะ